อันนี้เราเป็นเมนูโปรดประจำบ้านนะคะ คือที่ลูกทานง่ายๆทุกคนนะคะ มาว่ากันด้วยเรื่องของนะคะจ๋อมแจ๋มเข้าครัวนี้นะคะ เรื่องของการผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ เส้นเนี่ยจริงๆเอาไปล้างแล้วทีนึงนะคะ แช่น้ำไว้แล้วมันก็มีความนุ่มส่วนหนึ่งทีนี้จะเอามาลวกก่อน ลวกแล้วไปล้างผ่านน้ำเย็นอีกทีนึงนะคะ เพื่อความเด้งนะคะ แล้วมาคลุกน้ำมันไว้นิดนึงก่อนที่จะผัดรวมกับอย่างอื่นเข้าไปนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้จ่อมเอามาล้างผ่านน้ำเย็นอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่แบบเขาทำมาไม่ว่าจะเป็นหมี่ซั่วหรือหมี่ฮ่องกงนะคะ เหมือนกันทุกคนมันจะมีทั้งแป้งนะคะ แล้วก็มีความเค็มติดเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้เส้นอ่ะมันเหนียวนุ่มมีรสชาติเราก็ไม่ต้องคือต้องล้างออกก่อนนะคะ ต้องล้างน้ำต้องล้างอะไรก่อนสักอีกสักน้ำหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้สำหรับรอผัดค่ะ เริ่มต้นจากการนะคะ เจียวหอมจริงๆเขาจะใส่กระเทียมนะคะ แต่เราวันนี้กระเทียมบ้านเราหมดไม่เป็นไรหอมเจียวก็ทำให้ผัดหมี่อร่อยได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีใส่หมูยอแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ที่เหลือในตู้เย็นนะคะ ทุกคนเมนูเราทำกินเองเนี่ยทำตามใจเราเลยนะคะ อ่าขั้นตอนต่อไปก็ปรุงรสนะคะ เส้นสุกแล้วแล้วทีนี้เอาผักลงสักพักก่อนให้หอมเจียวหอมๆก่อนนะคะเดี๋ยวจำจะเอาผักลงแล้วก็ปรุงรสก่อนแล้วก็เอาเส้นมาคลุกๆๆก็เสร็จเลย เมนูที่มีผักเยอะๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำไปเยอะนะคะ น้ำจากในผักจะออกมาอีกนะคะ ทุกคนนะคะ ปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีแต่กะหล่ำปีวันนี้ก็ใส่เฉพาะกะหล่ำปีนี่แหละเอาในตู้เย็นมานะคะ จะได้ลดของเก่าๆออกมั่งนะคะ ทุกคนชิมรสดูนะคะ เดี๋ยวเอาเส้นลงไปคลุก ผักสุกแล้วนะคะ เอาเส้นไปคลุกได้เลยทุกคนนะคะ เส้นนุ่มๆนะคะ ผัดไปไวตอนนี้ผัดไฟแรงๆ ชิมรสดูอีกครั้งก็ได้นะคะ หลังจากใส่เส้นลงไปพอเส้นเขาดูดน้ำไอตัวน้ำเครื่องปรุงมาเนี่ยมันอาจจะแบบมีรสชาติที่เราชอบไม่ชอบเราก็ปรุงเพิ่มเติมเอานะคะ เดี๋ยวนะถ่ายคลิปไปกระทะจะคว่ำไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ หลังจากชิมรสดูเมื่อคู่นี้นะคะจอมก็ปรุงรสเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะใส่ใบขึ้นช่ายใบตั้งโอไปสุดท้ายนะคะ จบแล้วก็เสิร์ฟได้ค่ะทานให้อร่อยนะคะ ทุกคนทานด้วยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คน เส้นเหนียวนุ่มค่ะ พร้อมกับไข่ดาวนะคะ <laughs> ผัดให้ดีเนี่ยต้องเส้นไม่ขาดเนาะ พร้อมกับไข่ดาวผักไม่ชอบทานก็ไม่เป็นไรใส่ลงไปงั้นหวังฟลุกนะคะ <laughs> มีลูกชิ้น มีลูกชิ้นมันจะเป็นน้ำคลุกคลิกนะคะ พอดีถ้าเกิดน้ำเข้ากับเส้นพอดีก็จะอร่อยพอดีนะคะ อาหารนะคะทำไว้สำหรับลูกและห่อไปด้วยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเต็มกล่องอยู่แล้วนะคะ ผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ มีทั้งลูกชิ้นแล้วก็มีไข่ดาวอีกสองใบ นะคะ คนเป็นแม่ก็เป็นแบบนี้เนาะใส่หมูยอลงไปด้วยนะคะ มีท็อปปิ้งเยอะหน่อยแล้วเขาจะได้ทานข้าวแบบอร่อยๆเนาะแม่ทำงานกับค่ำทุกวันนะคะ เส้นเนี่ยเล็กมากเลยนะคะ แม่ก็จะห่อไปทานที่ทำงานด้วยนะคะ ทุกคนเอาง่ายๆเนาะเพราะว่าเบื่ออาหารเหมือนกันไม่รู้จะทานอะไรนะคะ ทานด้วยกันนะคะ